สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่ยายแอ๋วหัวเถิกมาเลาะทางใต้ ติดกับทะเลของประเทศอังกฤษแล้วเด้อจ้า มื้ออื่นก็สิได้เมือบ้านแล้ว ก็เลยกลับมาหม่องเก่าที่มื้อแรก ครั้งแรกที่ยายแอ๋วได้มาเก็บผักอันแซมไฟหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งทะเลที่เพิ่นเอิ้นกันอีกชื่อหนึ่งล่ะจ้า กลับมาหยังว่าติ เพราะว่ายายแอ๋วสิกลับมาเก็บผักทะเลหญ้าทะเลอีกสองชนิดอยู่นี่ มื้อนั้นเห็น แล้วบัดนี้รู้สึกว่าเห็นผ่านๆ ตาในเว็บไซต์ว่าเพิ่นกินได้ มื้อสุดท้ายแล้วก็เลยสิมาเก็บจ้า อันตอนที่ยายแอ๋วไปเก็บผักแซมไฟนะจ๊ะพี่น้อง ยายแอ๋วก็เก็บผักอีกอันหนึ่งนำ เอิ้นว่า Sea Purslane ว่าติ ที่ยายแอ๋วเอิ้นไป จักว่าเอิ้นถูกเอิ้นผิดเด้อจ้า ยายแอ๋วก็สิมาเก็บเพิ่นอยู่นี่นำจ้า เก็บตื่มกัน คนบ้านไกลทะเลเนาะ นี่แม่จ้า คล้ายๆ กับอันที่เพิ่นเอิ้นว่ารกแซมไฟเหรอจ้า จักว่าสิแม่นบ่แม่น หลายหลายเต็มเดิ่นอยู่ ก็บ่ฮู้คือกันว่าสิเก็บไปกินกับหยัง แต่เก็บไว้ก่อน เพราะว่ามื้อคืนนี้เพิ่นเฮ็ดใส่ปลาให้กิน คือจั่งแซ่บจ้ะ สนุกจ้ะ ถ้าพี่น้องคนใดฮู้จักฮู้ชื่อก็บอกยายแอ๋วแหน่เด้อจ้านี่ ถ้าผู้ใดเคยกินเคยเก็บก็ได้ อ่อนดีแท้ เอาเบิดกอซะ บ่ฮู้ว่ามันฮอยคนตัดหรือว่าฮอยสัตว์กิน มาทะเลงวดนี้ คุ้มขนาดยายแอ๋ว ได้ผักไปกินหลายอย่างอยู่จ้ะ ผักทะเล ผักชายหาด คะน้าฝรั่ง โอ้ คะน้าทะเลฝรั่ง คะน้าทะเล <laughs> ก็ได้หลายคือกันจ้ะ เอา เสียวลำอวบๆ แหม เอ้า ได้ก็เอาซั่น เอา ตัดบ่ถืก เบิ่ง สะออนแท้ พอเท่านี้ละจ้า ผักอันนี้ บัดนี้สิพาไปเก็บผักอันที่เพิ่นเอิ้นว่า Sea Purslane เด้อจ้า มาจ้าพี่น้อง มาเก็บอันยอด Sea Purslane จ้า Sea Purslane บ่ติ <laughs> ยายแอ๋วก็ได้ ก็เอิ้นนำเพิ่นล่ะเนาะ จักผิดหรือถูกก็บ่จัก เห็นเพิ่นเขียนว่าจั่งซั้น อยู่ในเว็บไซต์จ้ะ มื้อเช้านี้ก็เก็บเอาหน่อยหนึ่งอยู่ตอนไปเก็บผักแซมไฟ มาเก็บเติมอีกห่าเทื่อติดใจ <laughs> ย้านเสียใจ ว่าคือบ่เก็บเมือบ้านหลายๆ นั่นน่ะ เสียงคนพากันมาย่างออกกำลังกาย ได้ยินบ่จ๊ะ ข้อยบ่ฮู้ว่ามันเข้าไปในอันวิดีโอข้อยบ่ เสียงเพิ่นเว้ากันน่ะ หามุมถ่ายยากอีหลีจ้ะ เงาแหม เป็นเงา คือใกล้สิพอแล้วล่ะจ้ะ อีกจักหน่อย ตื่มกันอีกจักหน่อยจ้า แล้วก็สิพอละ กลับแคมป์เมือแคมป์ไปแพ็คค่ะ เก็บของเมี้ยนของบัดนี้ ตัดแบบนี้ละโลด อ่ะ อีกหน่อยหนึ่ง เอ้า ว่ามันตัดถืกบ่ถืกอยู่ว่างั้น ไสละ เหี่ยไปไสละ ได้ยินเสียงคน ข้อยก็เลยเหลียวไปเบิ่งว่างั้น ว่าเสียงคนอยู่ไส เพิ่นพาหมามาย่างเลาะ หมาเพิ่นโตนน้ำ <laughs> เล่นน้ำ นี่จ้าพี่น้อง ผักทะเลอีกสองชนิดที่ยายแอ๋วสิได้เอาเมือบ้านนำจ้า ได้เต็มกระจาดน้อยอีกแล้วจ้า บาดที่นี่ยายแอ๋วก็สิได้จบคลิปอีกแล้ว สิได้ขอลาไปอีกแล้วเด้อจ้า อีกคลิปหนึ่ง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆ เว้าหลายๆ ช่องน้อยๆ ขอให้พากันอยู่ดีมีแฮง สุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าคลิปใหม่ โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ